เหรียญปีพุทธศักราช 2525 ราคา 10,000 บาทจะเป็นอย่างไร และเหรียญปีพุทธศักราช 2520 มีราคามากน้อยขนาดไหน ไปติดตามกัน พูดคุยนะครับ เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ความเป็นมาต่างๆนะครับของเหรียญนะครับ และก็ความสำคัญในเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็ถือได้ว่า เป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับหลายๆท่านก็คงจะพอรู้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะยังไม่รู้เกี่ยวกับประวัติต่างๆในเหรียญนะครับ แล้วก็ ราคาการประเมินนะครับต่างๆ การซื้อขายในตลาดหมุนเวียนนะครับ ว่าเหรียญ 1 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับกาก้าก็จะนำเอาข้อมูลต่างๆนะครับของเรือพระที่นั่งนะครับเอามา ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับพร้อมกับ การประเมินนะครับ ราคาการซื้อขายต่างๆ ยอดการผลิตต่างๆนะครับ เอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ไปติดตามกันนะครับ เราไปที่ เหรียญ 1 บาทนะครับ เหรียญ 1 บาทปีพุทธศักราช 2520 นะครับ ซึ่ง ด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่ 9 หรือ องค์พ่อหลวงนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับที่หลายๆท่านก็คงจะรู้ดีนะครับว่าเป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับ แต่ประวัติต่างๆนั้นหลายๆท่านก็อาจจะรู้และอาจจะไม่รู้นะครับ ก็เลยได้นำเอามาฝากทุกๆท่านนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั้นนะครับ เป็นหนึ่งในเรือพระที่นั่งและพระราชพิธีกระบวนพยุหยาตราชลมาศนะครับ เป็นเรือ ที่ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในปัจจุบันนะครับแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีนะครับ ปากคลองบางกอกน้อยนะครับ เขตบางกอกน้อยนั่นเองนะครับ เรือพระที่นั่งนะครับ ตั้งชื่อตามเรือศรีสุพรรณหงส์นั่นเองนะครับ ปล่อยลงน้ำเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2454 นะครับ เกียรติยศและรางวัลนั้นเหรียญรางวัลมรดกทางทะเลขององค์การเรือนะครับ โลกนั่นเองนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2535 นะครับ ลักษณะของเรือนะครับ ประเภทเรือคือเรือพระที่นั่งกิ่งนะครับ ขนาดระหว่างขับน้ำนะครับ 15.1 ตันนะครับ ความยาว 44.9 เมตร ความกว้าง 3.14 เมตรนะครับกินน้ำลึก 0.41 เมตร ความลึก 0.9 เมตร ลูกเรือ 57 ฝีพาย 50 คน นายท้าย 2 นายเรือ 2 คนถือธง 1 พลสัญญาณ 1 คนเห่เรือ 1 นะครับ ส่วนประวัตินะครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มีชื่อกล่าวถึงเป็นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ ต้นรัชกาลนะครับกรุงศรีอยุธยาต้นรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราวปีพ.ศ. 2091 นะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าสุวรรณหงส์นะครับ ดังทราบได้จากบทเฮเรือของเจ้าฟ้า ธรรมธิเบศรนะครับที่ว่าสุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยหลังศิล เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อน เตือนตาชมนะครับ ในหนังสือตำนานเรือรบไทยนะครับพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับได้ทรงกล่าวไว้ว่าศรีสุพรรณหงส์สร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ตามจดหมายเหตุ เมื่อปีพ.ศ. 2370 มีหมายรับสั่งให้จัดเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับเป็นเรือทรงพระบรมธาตุที่ได้มาจากเวียงจันทร์ในจดหมายเหตุในรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 เรียกชื่อเรือนี้ว่าเรือศรีสุพรรณหงส์ได้ชำรุดทรุดโทรมเรื่อยมาและได้รับการซ่อมแซมมาหลายครั้งนะครับเรือพระที่นั่ง สุพรรณหงส์ลำปัจจุบันเป็นเรือพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้ต่อขึ้นใหม่นะครับเพราะเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ลำเดิมผุพังเกินที่จะซ่อมได้แต่มารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและเปลี่ยนชื่อเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มีพลตรีพญาราชสงครามกรหงสกุลนะครับเป็นนายช่างประกอบพิธีลงน้ำเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2454 นะครับนั่นก็คือ ความเป็นมานะครับของเรือพระที่นั่งนะครับส่วนลักษณะนะครับโครงสร้างของเรือนะครับ นาวาสถาปนิกของเรือสุพรรณหงส์คือพลเรือตรีพญาราชสงครามนะครับกรหงสกุลจัดเป็นเรือพระที่นั่งกิ่งมักใช้เป็นเรือพระที่นั่งทรง ของพระเจ้าอยู่หัวโขนเรือเป็นรูปหงส์ลงรักปิดทอง ประดับกระจก ภายนอกทาสีดำท้องเรือภายในทาสีแดงยาว 44.9 เมตรกว้าง 3.14 เมตรลึก 0.9 เมตรกินน้ำ 0.41 เมตร กำลัง 3.5 เมตรพายครั้งหนึ่งแล่นไปได้ไกลถึง 3.5 เมตรหนัก 15.1 ตันนะครับ เครื่องประกอบนะครับเครื่องประกอบที่เราเห็นเป็นผู้นะครับ ผู้ห้อยนะครับที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีผู้ห้อยนะครับ ผู้ห้อยที่หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทำด้วยขนจามรีนะครับซึ่งนำมาจากประเทศเนปาลนะครับมีลักษณะขนสีขาว นุ่มละเอียด นำมาประกอบทำเป็นชั้นๆเป็นทรงพุ่มแล้วจึงติด ชนวนนะครับ ติดชนวนโดยรอบและตกแต่งให้สวยงามนะครับส่วนบัลลังก์นะครับบัลลังก์กัญญาหรือ บัลลังก์กัญญาเรือพระที่นั่งจะทอดบัลลังก์กัญญาเป็นที่ประทับกลางลำตกแต่งด้วยม่านนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น บัลลังก์หรือพระที่นั่งนั่นเองนะครับ ลูกเรือนะครับเรือพระที่นั่ง สุพรรณหงส์นั้นใช้ลูกเรือทั้งสิ้น57คนนะครับเป็นฝีพาย50นายท้าย2คนนายเรือ2คนคนถือธง1คนพลสัญญาณ1คนและคนเหเรือ1คนนะครับฝีพายจะสวมเสื้อสักราชสีแดงติดลูกไม้ใบข้าวนะครับกางเกงผ้าเสิร์ชสีดำ คาดผ้ารัดประคต โหมดเทศนะครับดาบฝักไม้ด้ามไม้กลึง สายสะพายดาบสักราชสีแดงติดแถบลูกไม้สวมหมวกทรงประพาสสักราชแดงติดลูกไม้ใบข้าวสวมถุงเท้ายาวสีขาวรองเท้าหนังสีดำนะครับนายเรือสวมหมวกทรงประพาสโหมด เทศยอดเกี้ยว เสื้ออัตลักษณ์สีฟ้ารัดประคตนะครับคนธงท้ายนั้นแต่งกายด้วยหมวกทรงประพาสโหมดเทศยอดจุก เสื้ออัตลักษณ์สีแดงผ้าเกี่ยวลายในท้ายเรือนะครับในท้ายเรือสวมหมวกทรงประพาสโหมดเทศยอดเกี้ยว เสื้ออัตลักษณ์สีเขียวเสื้ออัตลักษณ์สีเขียวรัดประคตโหมดเทศผ้าเกี่ยวลายนะครับ นั่นก็คือประวัตินะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับนั่นก็คือเป็นประวัติความเป็นมาย่อๆนะครับของ เหรียญ1 บาทปีพุทธศักราช 2520 นะครับที่เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ว่า เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้และหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับ ซึ่งเหรียญ1 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ปีพุทธศักราช 2520 นะครับซึ่งแยกได้ออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับแบบผู้สั้นและผู้ยาวนะครับเป็นเหรียญ กระสาบคิวโปนิเกิลด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านหลังคือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพุทธศักราช 2520 นะครับส่วนผู้ยาวนะครับผู้ยาวและผู้สั้นนั้นรวมยอดการผลิต506 ล้านนะครับ506,460,000 เหรียญนะครับและแยกออกราคาที่ประเมินเหรียญ UNC นั้นของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับส่วนผู้ยาวนะครับผู้ยาว ราคาที่เขาประเมินเอาไว้เพียงแค่ 20-50 บาทนะครับไม่เกินนะครับ UNC นะครับส่วนผู้สั้นนั้น ราคาที่ประเมิน UNC นั้นอยู่ที่ 150-200 บาทนะครับไม่เกินนะครับ ส่วน เราจะดูอย่างไรนะครับว่าเป็นผู้สั้นหรือผู้ยาวนะครับก็มีลักษณะต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับ ใช้ Google นะครับใช้ Google หรือว่าเสิร์ชหาตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับว่าความ ผิดแปลกหรือว่าการดูเปรียบเทียบระหว่างผู้สั้นและผู้ยาวนะครับเป็นยังไงนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าลงในคลิปนี้ก็อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ ก็เลย แนะนำให้ทุกท่านนะครับดูเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบว่าลักษณะลวดลายของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ผู้สั้นเป็นยังไงนะครับผู้สั้นเป็นยังไงและผู้ยาวเป็นยังไงนะครับดูตรงไหนตรงนี้ตรงนี้และตรงผู้ นะครับก็จะแตกต่างกันนะครับระหว่างลาย ของเรือพระที่นั่งนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับลวดลายนั้นจะแตกต่างกัน นี่ก็คือ ราคาต่างๆนะครับราคาต่างๆของ เหรียญ1 บาทปี 2520 นะครับของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับและอีกเหรียญหนึ่งที่หลายๆท่านนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวกับเหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2525 นั่นเองนะครับเหรียญ1 บาทเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ เหรียญ1 บาทปีพุทธศักราช 2525 นะครับก็แยกออกเป็นหมวดหมู่นะครับแยกออกเป็นหมวดหมู่ได้ถึง5แบบด้วยกันนะครับ5แบบด้วยกันเอ๊ะทำไมเหรียญปี 25 ถึงมีถึง5แบบนะครับก็จะแยกออก เป็น นะครับ โค้ดนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ ตรงสัญลักษณ์นกวายุพักนั่นเองนะครับทุกท่าน อาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนะครับหรือว่าหลายๆท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลนี้บิดเบือนก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ซึ่ง เหรียญนะครับตรงนี้นะครับโค้ดของนกวายุพักนะครับของเหรียญกระสาบคิวโปนิเกิลนะครับปีพุทธศักราช 2525 ด้านหลังเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับตรงนี้นะครับ วัดพระศรีนะครับส่วนตรงที่เราจะต้องดูก็คือตัวนี้อันดับต้นๆนะครับอันดับต้นๆก็คือตรงนี้ก็จะมีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดไว้ตรงนกวายุพักตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเลข25นะครับ ปีพุทธศักราช 2525 นั่นเองนะครับ 25 26 27 28 นะครับก็จะถ้าเกิดว่า เราขยายออกมานะครับขยายภาพออกมา ก็จะเห็นว่ามีโค้ด 25 26 27 28 นะครับตรงนี้นะครับซึ่งก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับส่วนโค้ด 25 นั้นผลิตออกมานะครับ 4,150,000 เหรียญนะครับโค้ด 25 นะครับ UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับต่อเหรียญนั้นอยู่ที่150 บาทนะครับไม่เกิน150 บาทนะครับ UNC ส่วน 26 นะครับ26 ผลิตออกมา 38,735,000 เหรียญนะครับUNC เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ไม่เกิน50 บาทนะครับส่วน 27 นะครับ27 นั้นผลิตออกมา 108,995,000 เหรียญนะครับ UNC อยู่ที่30 บาทต่อเหรียญนะครับและ อีกตัวหนึ่งก็คือ28นะครับโค้ด28ตรงนี้นะครับให้ขยายดูตรงนี้นะครับใช้แว่นขยายก็ได้หรือว่าใครมีกล้องนะครับแต่ก็เหรียญ ที่ผ่านการใช้งานมาก็ดูค่อนข้างที่จะลำบากสักหน่อยหนึ่งนะครับ โค้ด28นะครับที่ผลิตออกมา 105,465,000 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่30 บาทต่อเหรียญและที่สำคัญนะครับ ก็คืออีกตัวหนึ่ง นะครับเป็นแบบที่5นั่นเองนะครับแบบที่5ที่มีราคาสูงนะครับมีราคาสูงที่เขาประกาศรับซื้อกันเยอะแยะมากมายนะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาถึงหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อยู่ที่ พระบรมรูปนั่นเองนะครับพระบรมรูปก็จะแตกต่างกันอันนี้เป็นแบบปกตินะครับ เป็นแบบปกตินั่นเอง นะครับแบบปกตินะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับเป็นพระเศียรเล็กแต่อันนี้จะเป็นพระเศียรที่ปกตินะครับไม่ใช่พระเศียรเล็กที่มีราคาถึงหลักหมื่นนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญพระเศียรเล็กกับพระเศียรปกติแบบนี้นะครับเอามาดูก็จะมีความแตกต่างส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2525 เช่นเดียวกันนะครับ25 เช่นเดียวกันแต่ด้านหน้านั้นเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ส่วนพระเศียรเล็กนะครับก็จะเป็นเหรียญตัวอย่างนั่นเองนะครับเป็นเหรียญตัวอย่างซึ่งอาจจะ บางท่านนะครับบางท่านร้านใหญ่ๆนะครับอาจจะมีสะสมนะครับของเหรียญตัวนี้นะครับ คงจะมีไม่กี่เหรียญนะครับคงจะมีไม่กี่เหรียญเพราะว่ายอดการผลิตนั้นระบุเอาไว้ว่ายอดการผลิตออกมาเท่าไหร่ของเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ แต่ว่ามีการผลิตออกมานะครับเหรียญพระเศียรเล็ก ที่มีราคาการซื้อขายนั้น หลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือเหรียญปีพุทธศักราช 2525 นะครับส่วน EF นะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่ กับคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับว่า มีการซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วในตลาดนะครับในตลาดการหมุนเวียนนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานโดยทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่เหรียญพระเศียรเล็กนะครับก็ราคาการซื้อขายกันเพียงแค่10 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเพียงแค่10 กว่าบาทเท่านั้นเองก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ นะครับว่ามีความสภาพ มีสภาพที่สวยงามนะครับสภาพที่สวยงาม เป็นเหรียญ UNC 95% นะครับ หรือว่าสภาพที่ใกล้เคียง UNC มากที่สุดนะครับส่วน UNC 100 นั้นก็ตามราคาที่ประเมินนะครับตามราคา UNC ที่เขาประเมินนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น UNC 95% และก็ EF นะครับเหรียญ EF หรือเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับก็ลดหลั่งลงไป 75% 50% นะครับ 30% 20% หรือ 15% นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความสวยงามและความเด่นชัดของลวดลายต่างๆนั่นเองนะครับรวมในการประเมินนะครับนี่ก็คือเหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับที่กาก้าพารวยนำเอาข้อมูลต่างๆนั้นเอามาฝากลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ